มาค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ ทุกท่านเห็นไหม เห็นขาท่านนี้ไหม อันนี้คือนุชวาดขึ้นมา อันนี้สำหรับคนอ้วน สำหรับคนอวบ ถ้าน้ำหนักตัวเยอะๆ เลือดลมไม่เดิน เข่าจะบวม เข่าจะบวม แล้วเดินขาโก่ง ย่างขาถ่าง ประมาณนั้นค่ะ สำหรับคนอ้วนน้ำหนักเยอะ แล้วจะเดินขาถ่าง จะเดินขาโก่ง เดินขาโก่งเนี่ยทำให้เสียสรีระของเท้าละ เพราะน้ำหนักเยอะ ไม่ใช่อะไรนะคะ น้ำหนักเยอะไม่เป็นไร เพราะไขมันอุดตัน เลือดลมไม่เดิน ก็จะมาปวดตรงเข่า อั้นลมตรงเข่า นี่แหละค่ะ สาเหตุที่เป็นสำหรับคนเดินขาถ่าง